สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม เอส p r k Theater EP ที่ ช่างแม่งมันนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง อควาแมน สอง นะครับ ที่ผมได้ไปดูมา เราก็ ติดต่อจาก โฟร์ คิง สอง ไปเลย
ดูครับดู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 
อ่า ความจริงมันจะมีเยอะกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราทำประตูเสร็จให้หมดทุกอย่างก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะเอาในสมุดอะมาแปะข้างนอกด้วย เพราะจะแปะถาวรนะ อันนี้คือแปะยังไม่ถาวรนะครับผม เพราะว่ามันยังไม่ได้ทำ
อะไรเลยอืม
ผนังจริงนะครับผมก็เดี๋ยวรอทำนะครับผมไป่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาวันนี้กันเลย
ไป
ไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ เอช p r k Theater นะครับผมวันนี้เราไปดู Aquaman มานะครับผม
แล้วก็
นะครับผมก็ หนังเรื่องนี้นะครับผม ถ้าให้เทียบกับภาคแรกนะสำหรับตัวผม ผมรู้สึกว่าภาคสองเป็นภาคที่ผมรู้สึกเฉยๆมาก
เฉยเฉย
นะครับผมเฉยมากๆจริงๆเลยหรืออาจจะแบบ ไปถึงขั้นน่าเบื่อเลยอันอันนี้อย่าเพิ่งด่าผมนะอันนี้ผมในความรู้สึกของผมนะผมรู้สึกว่าภาคแรกเขาวางมาตรฐานไว้ดีมาก
อ่ะฮะ
ภาคสองในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่ามัน เดินบทเอื่อย แล้วก็ มันจะมีเห็นในตัวอย่างนะว่ามี The Last Boss ด้วยเป็นแบบอุ้ยแบบ
อุ้ยเก่ง
อุ้ย นะฮะต้องรอไปดูในหนังเอานะครับผม
ไม่ spoil นะจ๊ะ
ไม่ไม่ spoil นะแต่เห็นผมยิ้มแบบนี้ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหนังนะครับก็
อืม
ไปดูในหนังไปดูหนังเอาเองดีกว่านะครับผมไปดูหนังเอาเองดีกว่านะผมผมผมไม่อยากจะอะไรมากแต่แต่ถ้าถามผมตัวผมเองเลยอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ เออ
อันนี้อาจจะดีกว่า Underwater นิดหน่อยนะครับผม
อ๋อน่าดูนะ
ผมก็เป็นน้ำคล้ายๆกันด้วย
เออ
ในความรู้สึกผมนะแต่แต่ ซี จี ผมมีความรู้สึกว่า บางฉากทำได้ดีบางฉากผมรู้สึกว่ามันยังลอย บางฉากนะแค่บางฉาก
อ่าฮะ
ก็เป็นการตีความ อย่างที่เห็นในตัวอย่างไปนะครับผมก็ประมาณว่าแบบว่า ผมว่านะมัน มันเป็นหนังเหมือนแบบ เหมือนเจสันมามัวแกไปเล่น The Fast มาแล้วแกแบบแกมาทำให้อควาแมนเป็นเป็น The Fast นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับครอบครัวเยอะมากกว่าภาคหนึ่งนะครับผม
อ๋อ เราคือครอบครัว
เราคือครอบครัว
โอเคพอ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 
นะครับผมก็ นะฮะลองไปหาดูสำหรับหนังเรื่องนี้ผมให้ห้าเต็มสิบนะครับผมก็
อ่าครึ่งครึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมไปหาดูรับชมนะครับผมก็เป็นหนังที่ อ่าอิงประวัติศาสตร์มันจะมีทั้งหมดอ่าเจ็ดดินแดนนะที่มันเห็นในที่ผมเห็นในตัวอย่างอันนี้ผมพยายามเลี่ยง spoil ให้ว่าเจ็ดดินแดนก็ดินแดนที่เจ็ดก็เป็นดินแดนที่สาบสูญนะฮะก็เป็นตามชื่อเรื่องเลยนะครับเอาความแมนกับ อ่านครที่สาบสูญนะครับผมก็ The Last Kingdom นะครับผม
อือฮึ
อควาแมนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม
อย่าลืมไปหารับชมรับดูนะ แต่ถ้าเกิดไม่ไปดูก็
อืม เรื่องของคุณ
เรื่องของคุณนะฮะ ผมก็รู้สึกว่าถ้าใครไม่ได้ไปดูก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรนะฮะ
อืม
อ่าอย่าเพิ่งด่าผมนะ
เอ้ย
สวัสดีครับ เจอกัน